คืออย่าลืมว่าเป็นที่กรองอย่างเดียวนะครับ ของผมก็คิดว่ากรองอย่างเดียวทีนี้มาดูตัวนู้นแตก ตัวนู้นนะสำคัญกว่านะ สวัสดีครับ เอฟ ซี เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ก็ผมทำอาหารด้วยแล้วก็ซ่อมรถเก่าซ่อมตัวเองถ้ามีเทคนิคดีๆก็จะเอามาบอกแฟนคลับนะครับ ก็ได้รับการตอบรับดีนะครับ คลิปก่อน หลายปีแล้วผมทำคลิปไอ้เรื่องเปลี่ยนไอ้ อ่า แวคคัมแวคคัมเทอร์โบไปนะครับ เรื่องรถสตาร์ทอืดขึ้นเขาไม่ไหวนะครับ ก็คนมาคอมเมนต์ก็มาดูเยอะนะครับ ก็ใช้ได้จริงนะครับนั่นซึ่งมันเป็นเคล็ดลับของ Toyota Vigo Tiger นะครับ แล้วก็ Fortuner อ่า สปอร์ตไรเดอร์นะครับ ทีนี้วันนี้ผมเปลี่ยนไปหลายปีแล้วตั้งแต่ผมทำคลิปไปปัญหามันเกิดอีกนะครับ นะครับ มาดูตัวนี้เลยทีนี้มันไม่ใช่เป็นที่ แวคคัมละ อันอันนี้กรองแวคคัมนะครับ ซึ่งกรองแวคคัมอ่ะจะส่งส่งสัญญาณไปที่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดคือนี่ผม ผมว่ารถผมอืดเหมือนเดิม ผมนึกว่าตัวนี้แตกอีกแล้ว นี่ แตกนะครับ ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นด้วยการเก่าหรือการพลาสติกมันกรอบก็ไม่รู้ ไอตัวเซ็นเซอร์แตกเลย มันก็จะไม่รับเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้นทำให้รถผมอืดเหมือนเดิมกินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ อันนี้ผมก็สั่งซื้ออของมือสองมาของแท้มือสองนะครับ ใน ร้านเชียงกงทั่วไปนะครับ หรือตามกลุ่มตามอะไรก็มีขายอยู่ไปหาเอานะครับเขาเรียกว่า มันจะเป็นเซ็นเซอร์แวคคัมเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ผมซื้อมาเป็นมือสองนะครับ ได้ของแท้ถ้าเบิกศูนย์ผมไม่ทราบราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ราคาก็เริ่มจาก ห้าร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยก็แล้วแต่ร้านจะขายนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ไปหาซื้อกัน คือผม เนี่ยนะ ผมก็ไม่เข้าใจมันหักได้ยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็มีฝาครอบอยู่ หรือด้วยการพลาสติกมันกรอบนะครับ เดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ทีนี้ไหนๆละไอ้ไอ้ผมถอดมาแล้วผมก็เลยสั่งไอ้กรองแวคคัมมาใหม่นะครับไอ้ตรงนี้เขาเนี่ยมาดูใกล้ๆสั่งมานะครับนี่ อันนี้ ร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับ บางร้านก็สามร้อยบางร้านก็ไม่รู้แล้วแต่หาดู ผมว่า ใช้ได้เหมือนกันนะครับเขาก็จะแถมกรองมาให้ สามอันอยู่ในนี้อันหนึ่งนะครับ อยู่ในนี้อันหนึ่ง แต่ผมก็เลยซื้ออย่างนี้ดีกว่า ใช้ตลอดชีวิตเลยไม่แตกละนะครับ มันเป็นอลูมิเนียม ผมก็เห็นมีขายใน ทั่วไปนะครับ ในไอ <laughs> แอปสีส้มสีฟ้านะครับในสีดำก็มีต๊อกต๊อกตุ๊กตุ๊กอะไรก็มีนะครับพูดไม่ได้นะครับเยอะแยะนะครับน่าจะรู้กันอยู่นะครับก็ใส่ไปอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแทนตัวนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวก็จะลงมือเปลี่ยนเปลี่ยนเลย เนี่ยตัวนี้ยึดน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับแล้วก็ถอดสายยาง ตรงนี้ออกตรงนี้ออกนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิมันแตกได้ไงผมก็ไม่เข้าใจนะมันครอบอยู่ไง ผมว่ารถผมอืดอีกผมก็นึกว่าเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวจัดการเปลี่ยน คือประเด็นมันเกิดถ้าเป็น vigo ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็ใส่อย่างเงี้ยง่ายของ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  tiger เนี่ยพอเราใส่ตั้งเสร็จอ่ะ มันติด มันติดฝาครอบนะครับเราต้องตรงนี้เป็นรีเวทยิงอยู่ผมว่า จะเจาะออกข้างหนึ่งแล้วก็บิดบิดให้นอนลงนะครับถ้าเราใส่ตั้งเนี่ย ฝาต้องครอบอะฝา ฝาครอบตรงเนี้ยเราครอบไม่ได้นะครับต้องใส่ให้มันมานอนอย่างเงี้ย คือถ้าเป็น vigo เขาอยู่ตรงนี้ นะครับ vigo fortuner เขาอยู่งี้มันก็จะง่ายนะครับเดี๋ยวก็ผมจะเจาะ เอาออก แปลงนะครับผม เนี่ยผมก็เจาะรีเวทออกไปตัวแล้วมันก็จะหมุนมาได้เลยนะครับเราก็ใส่แนวนอนนี้ได้เลยอ่า ต้องมีการดัดแปลงเราใส่แนวนอนได้สบายเลยนะครับผม นี่อันนี้เราก็ นี่ขาเข้านะครับดูตามลูกศรเขามีลูกศรอยู่วัดสายที่เขาให้มาตัด นี่ แล้วก็ใส่ไปที่เก่า ถ้ามีไอ้เข็มขัดรัดนะแคมรัดแบบนี้นี่นี่ของเก่าผมรัดไว้เนี่ยนะของเก่าผมรัดไว้รัดก็จะไม่หลุดดีนะครับ เดี๋ยวผมจะรัด แล้วก็นี้ก็วนมา วนมาทางนี้ จะให้ดี ก็ตัด วนมาทางนี้ อย่าให้สายพับสายงอนะครับเดี๋ยววนมาให้ดี ตัดแล้วก็ตัด อืม นี่เดี๋ยวเราก็จะรัดให้เขาอยู่อย่างนี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวฝาแล้วครอบนะครับผม อันนี้ที่ผมซื้อซื้อเชียงกงมานะครับ เบอร์เดียวกันเลยเบอร์เดียวกัน นะครับของเพราะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เลยใช้ไม่ได้เลย ก็จะก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปที่เดิม มีตัวล็อกของเขาอยู่ ไม่ใส่ไปที่เดิมนะครับออกมาก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับผม ครับผมก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ตัวที่ซื้อมาใส่เข้าไปเนี่ยถอดใส่สวิตช์เรียบร้อยสายยางนี้ก็เปลี่ยนด้วยเป็นสายซิลิโคนนะครับ นี่ซิลิโคนตรงนี้เราก็รัดไปตรงนี้หน่อยหนึ่ง เราจะได้ครอบได้ถ้าตั้งเนี่ยต้องดัดแปลงเอานะครับนี่ก็รัดรัดแคมป์ซะหน่อยหนึ่งนะครับกันเขาหลุดเนี่ยรัดหมด นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะออกไปลองดูนะครับผม โอเคครับผมก็เอาออกไปลองเรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้นะครับก็เหยียบพุ่งเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ผิดปกติมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานก็ไม่ได้ถอดดูวันนี้วันหยุดก็เลยถอดดู นะครับ แล้วก็พอดีก่อนหน้านั้นก็ รู้ละว่ามีปัญหาก็เลยสั่งอะไหล่มาก่อนละแล้วทีนี้ก็เลยมาถอดซ่อม ก็ เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยสำหรับ Toyota Tiger Vigo นะครับแล้วก็ Fortuner นะครับ สปอร์ตไรเดอร์ พวกนี้มีหมดนะครับไอตัวนี้ คืออย่าลืมว่าเป็นที่กรองอย่างเดียวนะครับของผมก็คิดว่ากรองอย่างเดียวทีนี้มาดูตัวนู้นแตก ตัวนู้นนะสำคัญกว่านะครับ ก็ฝากเอาไว้ครับก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์บอกกัน นะครับใช้อยู่ที่ไหนจังหวัดไหนก็คอมเมนต์บอกกันครับผม ก็สวัสดีครับ